วัดเป็นแบ็ค
แบบนั้นแหละ
เพราะว่าผมไปเลือกตั้ง ผมจะลงพยาบาล ผมใส่ซิด
โอ้โหตัว3 เมตรกว่า
เฮ้ยเฮ้ย ร้อน
เลยแบบไม่ต้องรับอ่ะ
จริงหรือเปล่า โอ้โห
มีหมาเฉยเลย
โอ้โห
ไปก่อนเฮ้ย
นี่
โอ้ยออก
โดนหาว่า
ไงเป็นไง
มา0-0
ไม่ต้องรับ
เสือบอกเขายังไม่ต้องรับ เฮ้ย
หลอกหลอก
นี่
เฮ้ย เริ่มดีกว่าเล่นอย่างนี้เลิกเถอะ พี่เป็นร้อยไร่หนูไปไหนวะ
เน้นไปหน่อย
โอ้
0
เน้นไปหน่อย เฮ้ย
นี่โดนช็อตช็อตแล้ว
โดนแล้ว เอามาเอาดิโอ้นั่นเดียวดิ
2-0
โอ้
เอาเดียว เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
นี่ชอบตรงนี้ เริ่มช็อตดีกว่าไม่ต้องสูบหรอก โอ้ดีกว่า
เฮ้ย
ไป
โดนแล้วผม กระโดดซะหน่อยที
2-2
ยังไงอ๋อยังไม่ได้ ไม่พอ
อ๋อ
แบตยังไม่เต็ม
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เลย หยอดแล้ว โอ้โหแล้ว อ่านใจหรอกหยอด
3-2
สวบ
เข้า
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
4-2
หายได้สี่
2-4
เฮ้ย
ลบ
หยอดหยอด นี่เลยเน็ตเลยอ่ะ
3-4
ผมกริบ
ยอด
เฮ้ยเยี่ยมดิ
โอ้โห
4 เท่า โอ้โห
ดูออกไหม อ่ะพี่ พยายามเลย
ตีไป
พยายามเลย ดูตั้งสวยวะ
เล่นเลย
อ๋อโอ้ย จะไปได้วะ
ได้
ไปได้กลับไม่ได้ดิ เออ
โดนไม่ได้เดี๋ยวขาหลุด
เออดิ แน่นอน
วัดบอกโดนไม่ได้เดี๋ยวขาหลุด
โหดดีกว่าเล่นโหดดีกว่าพี่
ตีไป
เลย
เข้า
ตั้งดู โอ้โหผมกริบ
เติมมาเมื่อกี้
ไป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 
5-6
โดนแล้วเครื่องเท้าหลุดแล้ว
5-6
จะตาย เอาดิเฮ้ยไปไปไป
ออก
ติดทางทันติดทาง
ไกล
6 เท่า
ลงเนี่ยแต่ว่าเฉียง ปล่อยเอาทีนึง
เฮ้ยโอ้โห
ใกล้เลย
อะไรวะ
7-6
โอ้ อะไรเนี่ย
8-6
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบรกเบรกเบรก
ขอเวลาเนี่ยขอเวลา เบรกเกมซึ่ง
เบรกกันเบรกเกมเสิร์ฟ
อะไรนี่ลูกง่ายๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเราเล่นแบบนี้แล้ว
16
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรเนี่ย บูมตีลงได้ไงวะ
9-6
หมักแน่เนี่ย
วัดหน้าเนสไง
เอา ผมตั้งลูกเลย
ว่ะ
เฮ้ยทำไมวะ
ลูกมันไอ้นี่เกินไม่กล้าขึ้นตัวขาดิ
16
เป็นคนแล้วเนี่ยเป็นคนแล้วเนี่ย
ข้างเน็ตดิ เอา
นะ
โอ้คนลูกดีว่ะ
หนักเลย
ตัวลูกดีดิ
70
หยอดตะบูม
สุด
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
นี่เป็นไง
เฮ้
โอ้ลูกแรกพระเอกเนี่ย
ย
งัดยังสวย
แม็กลูกแรกอย่างสวยเลย
เออ เรียกอาเรียกอาเรียก
80
เอาบ้างเอาบ้าง
มาละ
เฮ้ย
เฮ้ยลงเลย ถ้ามันตรงมาลงเลย
ตรงนี้
ลูกจังหวะม้วนเข้าข้อพอดีเลยลูกเนี้ย
สวยนะเมื่อกี้
ถ้าอยู่ตะบูลงสวยเลย หยอดหยอดไปหยอดไป
90
นี่
มาแล้ว
อันนี้
ตีมันตีมัน
มาแล้วโอ้
ข้ามแล้ว 10 เท่า
ว่าไอ้ที่ว่าทาง
ไม่ไปหยอดดีกว่าไม่หยอดดีกว่า
มาแล้ว
ไม่หยอดดีกว่า
11 10
10 เท่า 10 เท่าแล้ว
เด็ดแล้วน้ำดิ
เอาหลังมา
เออ
เฮ้ย
ไป
โอ้โหไปกันเลย
ไอ้หยอดเอาเลย
กันเลย
อยู่ตีอยู่
เอ้า
เฮ้ย
พอแล้ว
มันจะโดดเหยียบเหมือนพม่าไม่กล้าโดด
เก็บ เก็บไปหยอดไอ้อาร์มเยอะ
12 10เบรกเกมสั้น
โอ้
โอ้
ย ไอ้เหี้ยบัง
11 12
อยู่ตีป่ะ
ตีเลยเราอ่ะ
ปั่น
โอ้โห
เฮ้ยไหน
เหี้ยตั้งสองลูก
ลูกมันไหลไปพี่
ตั้งสองลูก
12 เท่า
เข้าได้ไง ยิงไปไปไป โอ้
เฮ้ยโอ้โห
ย ว่าไม่ถึงแล้วเนี่ย
ไม่ทันเลย
ว่าไม่ถึงแล้วได้ไงวะยอดอ่ะ
3 12
เฮ้ย
ยาม โอ้โห
เฮ้ย หนึ่ง
ไปไกลเลย
สอง
13 เท่า
จะได้
ไอ
จะได้จะได้
บีจิ้มแล้ว
โอ้โห
โดน ตายแล้วตายแล้ว
เอ้า ต่ำว่ะ
บีไป
เยียบ โอ้โหอะไรไม่ตรงวะ
ไปไหน
14 13
อุ้ย
มีติดเน็ตเกี่ยวเลย
ว่าข้ามเหรอ
จัดการเฮ้ย
เย้
เฮ้ย
มาดิ
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยช่วงเวลาตื่นเต้นดิ โอ้ย
เก็บ
หน้าตาจะลูกดีแล้วเนี่ยเข้าหัว
เซ็ตเซ็ต
แบกลูกสูสีว่ะ
ไอ้เกมนี้ต้องเอาให้ขาด ไม่อาไม่ต้องรับเลย
ขาดทุกคนเลย
เอาเลย โอ้โหตัดดีว่ะ เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เราตัดคลิปแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เข้าข้อเลยว่ะลูกนี้
เฮ้ย
ตัดคลิปแล้วลูกนี้
ตัดคลิปแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ตัดคลิปแล้ว
เดี๋ยวดู
1-0
แน่เลย เฮ้ยไปไปไป ไปไปโอ้ตีเต็มข้อเลย
รวม
เฮ้ยไม่ลง
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย มัน
ยาม
อย่าเอาเดียวเอา โอ้โห
โอ้ย
ไม่มาเต็มแล้วสิ
2-0 พอดีพี่ตั้งใจว่ะ
ไปไปไป เดิน ไปไป
โอ้โห รู้เมื่อไหร่พี่
3-0
ออก เฮ้ยเมื่อกี้นี้ไม่ได้เลย
1-3
พี่ตัวตีเลย
เน็ก
เรียนตัวเรียนตัวตะบูบ้าง
2-3
ตะบูบ้าง
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเขา3 เท่า
เฮ้ยหาท่าแล้วพี่วัด
เฮ้ยดูด้วย
นี่
โอ้ยอยาก
เอา
ร้อยอย่างเดียว ร้อยอย่างเดียวเลย
4-3
สี่อะไรกัน
สามเหลี่ยม
ไปไป เปลี่ยนตัวตีอ่ะตีไปดูก่อน
สี่เท่า
ตีไปดูก่อน
กำลังไม่ค่อยมี
ยอด เช่าจัดโอ้โห
นี่เยียบเยียบ
โอ้โห
ย้อนย้อนเลย
ก็หลอกไงดูก็หลอกว่าขาขึ้นก่อนเลย
5-4
เฮ้ยเท่ก็เท่ครับผม
โอ้
เอาตายวะ
ไกลไปพี่ จะตีประคองไม่เป็นยังไงนะ
6-4
ไอ้เก้ไอ้นี่ก็เปิดดีเหลือเกิน โอ้โหเปิดเป็นทีมชาติเลย
เล่นเล่น
เอาพาดผาง ไอ้
เอาลงด้วย
เข้าเลยมันยึดยัดเหรอ
7-4
โอ้ได้กลางอ่อน เดินเดียวเว้ย
ลั่น
มาเจ็ด
ลั่นห่างตัว
5-7
ยิงไว้ โอ้เข้าตัวตีเลยเอาแล้วอุ้ยเต็มข้อ
เอา
ลงไปเลย
ไกลไป9ไป
ไกลไปประกาศลูกอ่ะ
6-7
ตีตัวตีไป
ตั้งใจก็กลัวล้มไง
โอ้ย
พี่บุ๊คพี่บุ๊ค
ใครใครใคร โดนแล้วกู
นึกยังไงมาตีวะเนี่ย
อะไรแล้ว
7 เท่า
ตัวก็สวยนะ
ยิงเลย
เล่น
เฮ้ย
จะเล่นมวยเข่าแล้วแต้มเลย
หยอดเลย เอ้ย นี่
มวยเข่ามาแล้วมวยเข่า
8 7
ยิงเลย
ยาม
ตีก็ตีแล้ว ตีดีว่ะ
เฮ้ยโอ้
ซันแบ็กได้
มาไม่ทัน
ไอ้มีไปแอบฟ้องก็ได้เลย
น้ำในแล้ว
สองคลิปอะมึงตัดสองคลิปไปเลย
8 เท่า
โอ้ ไม่ได้ดี
ตรงนั้นไปเลยตรงนั้นไป
9 8
เปิดดีดูไกลไปเลย
แต่ว่าจังหวะ ต้อง
ดูยูทูบมาเยอะเลย
ตั้งใจ
งานจะสองคลิปแล้วตัดดูยูทูบแข่งกันตะกัน
9 8
โอ้สวยวะ เปิดสวย
แล้ว เอา
อะไรจอด
นี่ กินมือเมื่อกี้
ฝ่าค่อยๆนี่นะ
อ้าวเฮีย
10 8
เล่นเข้าขาจังวะ
โดน
หยอดแล้วหยอดแล้วหยอดหยอดอาร์
9 10
เอา
เฮ้ย
โอ้โห
โดนแพ้ลูกหยอด แพ้ลูกหยอด
10 เท่า
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
นี่
เอาอีก
แต่งอยู่งั้น
เอ้าไป จะได้เหรอ เฮ้ย
มาเว้ย
11 10
เอาชนะก่อนหยอดเอาเลย
น้ำ
โอ้โหป่วยวะ
อันแรก
โอ้
หยอด
เยี่ยมยอดเหรอ
หยอดหยอด
เนี่ยสามลูกก็เนี่ย
แต่หยอดเนี่ย
อะไรวะ
11 เท่า
ไปไป หนึ่งซ้ายซ้าย โอ้เต็มเลย
12 11
ปล่อยซ้ายซ้ายโอ้ ตัวติดเลย
เอ็ด สวยอันแรก2
ดีแล้ว
เท่า
ลงไป
เอ็ด
ไป
พี่เราล็อกตรงกลางก่อนดิ
3 12
นี่เลย ไป
เฮ้ยสวย
โอ้เข้าช่อง
อะไรเนี่ย 14 12
เลย
เดี๋ยวไป
ตามเลย
ครับ
เอาแต้มก่อน
เอาวะเอาวะ
แต้มก่อน
โกแพ้ดีกว่า
13 14
คนแรกเขาแรกได้ใจชนะแล้วนี่จัดการ พิมพ์มัน
ไปก่อนแล้วนะ
ไปเลย
เอ้า
กลับหลัง
เจ็ด
สวย
ออกไป แกไปแกไป
เนี่ย
อาลูกอาลูก
เด็กเด็กเด็กนะ
เฮ้ย เปิดตำราไม่ทัน ไม่ได้ยังไง
1-0 2-0
เฮ้ยติดเลย ไป โอ้โห
ครับ
เอาไปใส่กูเลย
ไอ
หมุนไปดูด้วย ดูแล้วเข้าโชว์
1-2
เฮ้ยลุกเข้าโชว์
นี่ครับ
เฮ้ยภาพสวยเลย
3-1
เฮ้ย ออก อุ้ย
เล่น เล่น เล่น
มาแล้ว
เฮ้ยยอด
ปล่อย
สายช็อตเลย
โอ้โหทันทีละเหี้ยเกียร์ได้
เล่นเล่นเล่น
ปล่อย หาคอด โอ้โห
เฮ้ย
หลงเสียเลย เดียได้เห็นแล้วมึงเนี่ยเห็นภาพสดเนี่ย
2-3
นานๆทีใช่ไหม
ทำไป
เข้า 3-3
ไป
ครับ
ไป จบการแข่งขัน
ไป กลัวล้มเนี่ย